สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จอย พี่แอนดี้แม่ย่าน้องแอนจะไป Laurieton Hall Bird Garden เพื่อนๆนะ จะไปดูไฟจ้ะ ไปดูแสงไฟย่าก็อยู่ตรงนี้จ้ะ ย่า ย่ามาด้วยจ้ะให้มาลูกมัม
<laughs>
ย่า ย่านี่จ้ะ
It on.
A little bit นะ นี่จ้ะย่าจะไปด้วยจ้ะนะ
Hi.
วันนี้ where we going mom?
Um, where we're going?
Where we go?
Um,
Laurieton Hall Bird Garden.
Lotherton, yeah, yeah.
What what we go have a look? It's a
Christmas.
Christmas, right? ย่าไม่ได้ไปตั้งนานแล้วเพื่อนๆนะเพราะว่าย่าไม่ได้อยู่ที่นี่นาน How long you not live in here for long long time เลย mom?
When Andy was about two, so how old's Andy?
Oh, fifty-two.
So about fifty years ago I maybe went. <laughs>
ย่าย่าไปตั้งแต่ห้าสิบปีที่แล้วเพื่อนๆนะ
Price, yeah.
วันนี้เจอย่าวันสุดท้ายนะเพื่อนๆนะ อาทิตย์หน้าย่า go on holiday. You go on holiday, I tell people.
I am going on holiday.
For six weeks.
Sunshine.
ไปไปหกอาทิตย์จากย่าไปหกอาทิตย์
Yeah.
นะเพื่อนๆ
I don't like it cold.
I know nobody like it. I not like to.
No, no, yeah.
Yeah.
You have to come, you see, you could come.
No, because it
You have to work.
yeah, I have to work.
I don't have to.
Yeah.
Yeah.
อืมนี่จ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าพวกเราจะไปถึงไหนเพื่อนๆก็จะถ่ายถ้าฝนไม่ตกก็จะถ่ายให้ดูนะเพื่อนๆนะ เพราะว่าฝนมันมืดมาแล้ว I say to them it's raining, mom.
Yeah.
Will start raining.
Yeah.
Where we going, Ann?
I don't know where we're going.
Laurieton Hall. กำลังออกจากบ้านจ้ะอาน <laughs> กำลังแท็กอะไรก็ไม่รู้ยืนเนี่ยพ่อกำลังใส่รองเท้าย่าจอยอยู่นี่ย่า Mom เอ red โอ้คริสต์มาสนะเนี่ย
Red boots.
Red boot ย่าบอกว่าใส่รองเท้าบูทด้วยสีแดงเสื้อแดงเพื่อนๆแดงทั้งตัวหาอะไรก็ไม่รู้จ้ะแดงพากันแดงหมดแต่ว่าฝนจะตกเพื่อนๆป้าจ้ะเดี๋ยวไปดูกันที่นู่นเลยเนาะแล้วพี่แอนดี้กับน้องแอนจะไปจ้ะถึงแล้วเพื่อนๆเดินไปจ้ะตามไฟไปก็เดินออกหน้าก็แอนดี้ย่าน้องแอนจ้ะนี่จ้ะ Family Day Out ขาดน้องไม้เพื่อนๆน้องไม้ยังอยู่ลอนดอนอยู่น้องแอนก็เดินอยู่นะฝูงพ่อๆละประมาณสี่โมงเย็นจ้ะช่วงนี้เย็นอ่านไม่ได้ยินหรอกเพื่อนๆไม่หัน <laughs> ไม่หันด้วย ไปไปเรื่อยๆจ้ะ Hi Mom, be careful where you go.
Yeah. All that right round to where that church is on the corner.
หนูน้องแอน
Don't know where's the arrow.
Go everywhere you want.
I think you have to follow the arrows, don't you? No, I think you go that way. All right, maybe just go
Here we are.
look at the map and see what's where, or...
แผนที่จ้ะ ก็ยืนอ่านกันอยู่จ้ะนะ เดี๋ยวจะเข้าบ้านไปดูในบ้านกัน มีร้านขายของ gift ชง gift shop จ้ะ
Yorkshire roast cake. Said if you take photographs, don't put flash on.
นี่จ้ะเพื่อนๆสวยๆทั้งนั้นจ้ะ อันนี้ก็มีแต่รูปเก่าๆนะเพื่อนนะ
Don't make it.
นี่จ้ะ
Pram, kids pram, what?
Look door door.
Ooh, it's nice Christmas today.
Ah, Christmas cake, Christmas table. Look food นั่น over there.
Ooh.
อันนี้ของเก่าหมดนะเพื่อนๆนะ
It's a nice table, isn't it, for Christmas?
They've even got a high chair for baby there.
Oh, I could, yeah,
แต่หาใช่
didn't notice that high chair there, look.
Yeah, that what he say. โต๊ะกินข้าวเด็กจ้ะ นี่เข้าไปดูข้างในนี่เพื่อนๆ โอ้ สวย อืม
They're taking them down.
อืมก็เดโกเนี่ยจ้ะนะไฟข้างข้างหลังก็จะปะจะประมาณนี้เพื่อนๆนะโทษทีพูดติดๆขัดๆจ้ะนู่นเขาไปกันละสามคนน่ะแต่ว่าจอยจะเดินอ้อมไปทางนี้จ้ะไปจ้ะไปนู่นย่ากับแอนดี้ไปทางนู้นแล้วจ้ะย่าแอนดี้น้องแอนมันก็เป็นกิจกรรมเล็กๆสำหรับครอบครัวก่อนคริสต์มาสเพื่อนๆนะสำหรับเด็กๆผู้ใหญ่ก็ได้อันนี้ในเหมือนการ์เด้นนะจ๊ะนะนู่นมาถึงพี่แอนดี้
Are you there?
I'm here.
Snowing coming over there.
โอ
Ooh, Narnia.
้ นาเนีย come on น้องแอนบอกว่านาเนีย
Oh,
บู
sure which way we go now.
นาเนียเหมือนมากเลย
Oh no, look, some more lights here. Come on then.
ไปมืดหน่อยนะเพื่อนๆนะมันต้องให้มืดๆอย่างนี้แหละจ้ะมันเข้ากับบรรยากาศ
Oh, right. Trees. Some add on to.
ย่าหลานเขาก็อย่างเงี้ยจ้ะเพื่อนๆเอ้ยไปจ้ะนู้นเดินกันไปไกลละที่จอยถ่ายให้ดูคือมันเป็นกิจกรรมนะเพื่อนๆนะยามค่ำคืนจ้ะแอนดี้มาบอกอะไรก็ไม่รู้ What's up? What is it?
Go for you.
มีเพลงด้วยเพื่อนๆอันนี้ก็ในป่าจ้ะมามเนี่ยพาล้มอีก
Hello.
How you have a good day?
<laughs> Yeah, yeah.
Good.
We're not finished yet though. We have to go back for some cheese.
No? Yeah. Can do, yeah? Mm.
Yeah, you already nice?
Yeah.
Yeah.
Yeah. Where your hand? โอ้โหมือเย็นไม่เอาถุงมือ
Yeah.
Why you know why your glove?
Because I've left them in the car.
อืมอันนี้ก็โอ้โหกล่องของขวัญมัม Look pass parcel parcel
Oh, right.
in the box. Go have a look.
The box, go have a look.
เห็นไหมฉันจะไปดูในในกล่องว่ามีอะไรนะ <laughs> รอที่ไหนแล้วเพื่อนๆนะย่าจะให้มันเด็กอยู่ฮะไปละไปละไปละ Start raining now. เห็นไหมกล่องของขวัญนะเพื่อนอืม
Said about chicken. There'll be plenty of mushrooms in here.
I know that what I looking for แอนแอนบอกว่าแม่สงสัยจะ มี เห็ดเยอะ
Is that why you wanted to come? Big enough, Joy.
Hey.
Is that why you wanted to come here?
Yeah, I know because when, when we come in car park, yeah, my eye just looking where the big tree, you know.
Oh.
<laughs> yeah,
Yeah.
yeah, yeah.
Oh no.
Oh no ว่า
No, I mean, look, there's loads of people,
Oh, look.
I know.
all like Christmas wrap.
เขาเขาว่าน้องแอนกับกับจอยเหมือนกันแอน people say look like you and me look same have a look คือ same ไหมเนี่ย ไม่ same เนาะไม่ same เลย
No.
ไม่ same เลยจ้ะ ไม่เหมือน ไป
That looks as if it's not been down that long.
Yeah, they've been cutting.
Mm. I did.
อือฮึ
What's the matter?
Whereabouts?
I haven't seen it.
โอ้
Oh yeah.
โอ้ snow, snow, snow มา
You should do this with the architect
<laughs> go go
Oh, I feel really cold in here.
when you've got that.
มาถึงแล้วเพื่อนๆ
This way to the gingerbread. Oh, it was gingerbread house. That.
Oh, that one back there.
Yeah.
Yeah.
This way, this way or that way?
Either.
She's just going back to the car park.
No, no.
No?
That car park's on right on the
This one where this one where we coming to to the gate, you know, the gate where we uh check the uh, uh what is it?
Yeah, there's. I mean, there's uh, there's motorway there.
อืม
Just to get to bottom of and do an about turn.
No?
ไปเพื่อนเดินกลับกัน
For a bit last week.
เราจะไปหาซื้อชีสกันสักหน่อยเพื่อนๆนะ
Probably
ซื้อชุงซื้อชีสฝนก็เริ่มตกด้วยเพื่อนเอ้ย
Parking ground that it's off.
ไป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  เข้า
Raised learning track.
เข้าอีกรอบ
Yeah.
Opposite, you can get to Snowdon.
Go inside.
That.
Trees that are down there.
There.
<laughs> น้องแอนเดินไปฝั่งโน้นเพื่อน
Yeah.
จอยจะเข้าตรงนี้อีกชอบไงกันฝนดิ
It was right.
โอ้
Imagine top of there though, it whipped across.
Yeah, the massive trees, but they,
Yeah.
they don't have a lot of root, you know, the
คุยกันคุยกัน
fir trees.
Right.
But you wouldn't, you wouldn't have thought that they, they could have been blown down.
You see, because they've because they're full of
น้องแอนเดินอยู่นะ
Yeah.
แล้วเด้อ
Gone to a gingerbread house.
That's that. That's the dining room, isn't it?
Oh,
That bit
Yeah,
yeah, that's where because that's where that's where we went.
there. We came out there, didn't we?
Yeah, so we're at opposite side to where we went in, aren't we?
Yeah.
that one.
Here. That's right.
The fairy.
ถึงบ้านแล้วเพื่อนๆถึงบ้านก็จะมาอบไอ้นี่จ้ะนะ อาหาร สู่ย่ากินนะ สู่ย่าสู่ลูกสู่สามีกินจะสู่ในหมายถึงทำให้เขากินนั่นแหละจ้ะนะ ก็อบประมาณ สี่สิบสอง นาทีจ้ะ อบด้วยไฟ เปิดไฟที่ หนึ่งร้อยหก เอ่อ หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศาเพื่อนๆ อบ สี่สิบห้าถึง ห้าสิบ นาที อันนี้ก็จะ เอาไอ้นี่ออกจ้ะ พลาสติกออก ง่ายดีจ้ะนะ เราไม่ต้องมาทำอะไรแบบยุ่งยากเพื่อน หนาวเพิ่งกลับมาถึงบ้านก็เลยเข้ามาทำ อาหารได้จ้ะ ก็จะกินกันอย่างนี้แหละง่ายๆ เดี๋ยวก็จะเอาเข้าเตาอบ Chicken and tomato pasta bake นะ เขาบอก เขาบอก จอยบอกเองเนี่ยแหละเพื่อน นำเข้าเตาอบจ้ะ จะอบไอ้นี่ด้วยจ้ะนะ garlic bread เอาไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยอบจ้ะ เพราะว่ารอให้นี่ใกล้จะสุกแล้วก็เอาอันนี้ไปอบ เพราะอันนี้อบไม่นานไง อันนี้อบแค่ เจ็ดถึงแปด นาทีจ้ะ แล้วเราค่อยมาดูกันเนาะเพื่อนๆสุกแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงเพื่อนๆ จอยก็จะอบไอ้นี่ด้วยเพื่อนๆ อบไอ้ garlic bread นะเพื่อนๆนะ แล้วจอยเอาไก่ที่อบเหลือเนื้ออกไก่อะ มาทำแกงเคอรี่ของจีนจ้ะนะ เครื่องแกงจีนก็ซื้อมาอย่างที่เคยเห็นนะ ให้ดูอะ ก็มาใส่ผักที่ชอบจ้ะนะ กินกับ กินกับข้าวก็ได้อย่างเงี้ย แล้วก็กินกับเฟรนช์ฟรายจ้ะ เนี่ย ง่ายๆจ้ะ สุกแล้วจ้ะเพื่อนๆนะ แล้วก็ garlic bread จ้ะ แกงสไตล์คนจีนจ้ะเพื่อนๆ นี่แหละจ้ะมื้อเย็นๆ ไม่เย็นแล้วเพื่อนๆจะหนึ่งทุ่มละ หก หกโมง หกโมงครึ่งละเนี่ยอาหารมื้อนี้ อาหารมื้อเย็นนะก็อย่างที่เห็นนี่แหละจ้ะ แกะเอแกงเคอรี่นี่ก็กินกับข้าวจ้ะนะ ข้าวก็ได้หุงไว้แล้วเพื่อนๆยังไงเดี๋ยวจอยก็จะเตรียมตัว หาให้ย่ากินจะตักนั่งกินใครนั่งกินมันนะเพื่อนๆ โอเคไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ